สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย คุณครูเฟิร์นจะมาสอนในเรื่องของคำที่มีตัวการันต์นะคะ หน้าตาของคำพวกนี้เป็นยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ
เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผังสาระการเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะว่า เนื้อหาคำที่มีตัวการันต์เนี่ยมีกี่เรื่องที่เราต้องเรียนกันนะคะ ในเรื่องแรกก็คือตัวการันต์นะคะที่เป็นพยัญชนะตัวเดียว เรื่องที่2นะคะคือตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะ2ตัว แล้วก็เรื่องที่3นะคะคือตัวการันต์ที่เป็นทั้งพยัญชนะและสระค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวการันต์กันก่อนเลย นักเรียนบางคนอาจจะเคยเขียนตัวการันต์แต่ว่าไม่รู้ว่าอันนี้คือตัวการันต์นะคะ มาดูเลยค่ะ เขาบอกว่าตัวการันต์นะคะคือพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ข้างบน เวลาอ่านเนี่ยเราไม่ต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นนะคะ ซึ่งตัวการันต์เนี่ยจะสามารถอยู่ได้ทั้งกลางคำแล้วก็ท้ายคำค่ะ หลังจากที่คุณครูอธิบายเกี่ยวกับตัวการันต์ไปแล้ว อาจจะมีนักเรียนบางคนที่ยังแยกไม่ออกนะคะ ระหว่างตัวการันต์กับไม้ทัณฑฆาต เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ นักเรียนสังเกตพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ดูที่กรอบสีเหลืองนะคะ กรอบสีเหลืองสัญลักษณ์อันนั้นนะคะ เราเรียกว่าไม้ทัณฑฆาตนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่มันมารวมกับพยัญชนะในกรอบสีฟ้าเห็นไหมคะ เป็นรอเรือการันต์นะคะ เราจะเรียกรวมกันว่า ตัวการันต์นะคะ ถ้าอยู่เดียวๆเรียกไม้ทัณฑฆาต ถ้าอยู่กับพยัญชนะเรียกตัวการันต์นั่นเองค่ะ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เข้าใจแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูตัวอย่างของตัวการันต์นะคะ ที่เป็นพยัญชนะตัวเดียวก่อนนะคะคำแรกที่คุณครูยกมาคือคำว่ายักษ์นะคะ เราอ่านว่ายักษ์เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าตัวสฤษีการันต์ไม่ออกเสียงนั่นเองค่ะ คำที่สองนะคะ นักเรียนดูรูปตัวอย่างนะคะคำนี้อ่านว่าหงส์นะคะ เพราะว่าตัวสอเสือการันต์ไม่ออกเสียง ไม่ออกเสียงเพราะว่าอะไรคะนักเรียน เพราะว่ามันมีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ด้านบนพยัญชนะนั่นเองค่ะ ตัวอย่างคำที่3นะคะคำนี้อ่านว่ากีตาร์นะคะ รอเรือการันต์ไม่ออกเสียง เพราะว่ามีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่บนพยัญชนะรอเรือค่ะ คำที่4นะคะ อ่านว่าเจดี นักเรียนจะเห็นว่ายอยักษ์ไม่ออกเสียงใช่ไหมคะ เพราะว่ายอยักษ์มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่นั่นเองค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ตัวนี้คือราชสีห์นะคะ หอหีบไม่ออกเสียง เพราะว่ามีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่นะคะ เราเรียกว่าตัวการันต์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ในเบื้องต้นนักเรียนรู้จักตัวการันต์และไม้ทัณฑฆาตแล้วหรือยัง ยังมีใครที่แยกระหว่างตัวการันต์กับไม้ทัณฑฆาตไม่ออกไหมคะ ถ้าเกิดยังแยกไม่ออกให้นักเรียนย้อนกลับไปดูคำอธิบายทางต้นคลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูอยากจะสรุปความรู้ไว้ว่า พยัญชนะนะคะที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ข้างบน เวลาอ่านเราจะอ่านไม่ออกเสียงนะคะ เราเรียกมันว่าตัวการันต์นั่นเองค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ